มาค่ะทุกๆคนวันนี้เดี๋ยวคุณนิกจะพาไปดูกันนะคะ ว่าก่อนที่เด็กๆของคุณครูจะซ้อมดนตรีนั้นเขาต้องทำอะไรก่อน ไปดูกันเลย
One, two, three, four.
ค่ะจะเห็นได้ว่าเด็กๆครูนิกอะเขาจะมีการร้องโน้ตก่อนที่เขาจะซ้อมดนตรี เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันก็จะมีกลุ่มน้องๆป .4 มีกลุ่มน้องๆป .5 ที่บางคนเขาไม่ได้มีเวลาซ้อมเหมือนพี่ป .6 อย่างเงี้ยเขาก็จะได้ยินการร้องเมโลดี้จากพี่ๆก่อนนะคะ ก็จะช่วยกันได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่ไม่มีคุณครูอยู่ตรงนั้น หรือเขาไม่ได้ฟังเพลงมาเนี่ยเขาก็จะสามารถนึกโน้ตออกค่ะ แล้วเวลาที่เราเป่าเมโลเดียนอะถามว่ามีการเป่าเพี้ยนไหมเพราะว่าเมโลเดียนมันเป็นเครื่องคีย์บอร์ดใช่ป่ะจริงๆโน้ตมันไม่น่าจะเพี้ยน แต่ทางที่เราใช้ลมหายใจหรือว่าแบ่งวรรคไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอุปสรรคในการที่เราจะเป่าเมโลเดียนเพี้ยนได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องได้ยินเสียงเหมือนกันหมด ก่อนหน้านี้คุณนิกจะให้เขาฟังเพลงก่อน แต่พอเขาฟังเพลงแล้วเนี่ยก็ต้องให้เขานึกเสียงเองได้ด้วยนะคะ ด้วยการที่เขาต้องร้องโน้ตออกมานั่นเองค่ะ